ก็สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อยู่ในช่อง Auto Channel ซึ่งวันนี้โต้จะทำการรีวิวเครื่องประดับของ น้ำหอมนะครับ ก็ มันเป็นเครื่องประดับที่มีชื่อว่ามวลวารีนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อันนี้ นี่นะคะมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับ ก็สำหรับ effect skill นะครับ ก็ไปดูกันเลย ก็สำหรับ effect skill นะครับทุกคน เดี๋ยวโต้อันนี้คือโต้อยู่ในโหมดแบบอันนี้ครับทุกคน โอ๊ย สวัสดี อ๋อทำไมเขาหยุดเดินยังไงอ่ะโอเค ก็สำหรับเอฟเฟกต์นะทุกคน ก็เอฟเฟกต์จะเป็น แล้วโต้เดินไปจะเขาไกลเขาจะเขาไกลจะเขาเห็นนะทุกคน ก็สำหรับ effect skill นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ พอกดแล้วมันก็จะเป็นแบบปุ๊บ มันจะเป็นแบบนี้นะทุกคน มันจะมีสายรุ้งข้างบน สวยมากทุก คือแบบสวยนะ นี่นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคนดูใหม่ นี่ประมาณนี้นะครับ ป่ะ เดี๋ยวโต้จะไป teleport แบบพุร่านะครับ อย่างนั้น โต้จะลอง ให้เขาลองเปิดการควบคุมโอ๊ยมาถึงก็โดนตีเลย ปุ๊บ โอเคทุกคนก็ เอฟเฟกต์ skill จะประมาณนี้นะทุกคน ก็ตอนนี้ก็เจอห้องนั้นแล้วครับ โอเคป่ะ เมื่อกี้เราก็ให้ดู skin นะทุกคนว่า skill มันแบบว่าแบบเอฟเฟกต์ยังไง โอเคประมาณนั้นนะ ไปตัดเข้าไปในเกมกันเลย ตอนนี้ก็เข้าสู่ในเกมนะครับ อันนี้จะเป็นด่านสวนสนุกทานแสงจันทร์นะครับ อุ๊ยอุ๊ยโจเซฟ ปั่นไฟเลย ปั่นไฟเลย ปั่นไฟไปเลย เอ้า ไหนดูสิ ปั่นได้ไหมอ่ะ อุ้ย ปั่นได้เหรอ อุ้ย ปั่นได้ไหมอ่ะ เอาไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ อ้าว ยังไง ว่าตอนนี้จะเจอคาร์บอย ปั่น ปั่น ปั่นทุกคน ปั่นต่อไปทุกคน โอ้ โอ้ my god มันไม่ โอ้ ต้นเรือ ล้มตรงนั้นด้วย โจเซฟเขาอยู่ไหนเนี่ย เธอเซเขาอยู่ไหนอะโดน นักกายกรรมกำลังจุกอยู่นะครับตอนนี้ หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ ทำไมต้นเรือ โอเคต้นเรือโอเคต้นเรือลุกแหละ นี่ เอ้า ต้องมาไปช่วยได้ไหม ห้องวีเหรอไม่เอาโอเค ห้องวีซะด้วย ไม่อยากเล่นเฟกไม่อยากเล่นเฟกอะ ไม่อยากเล่นเฟกเลยเอาไงดีหรือว่าปั่นต่อไป ให้เขาเดินไปก่อนให้เพื่อนล่าไปก่อนเพื่อนล่าไปฝั่งนั้น เพื่อนล่าไปเพื่อนล่าไปอุ้ย ปึ๊บให้เพื่อนล่าออกไป ตอนนี้เรารอเพื่อนล่าออกไปดิทุกคน ไปปั่นไฟดีอ่ะไปดีกว่าไปเร็วไปเร็ว โอเคกดไม่ทัน เอาต้นอะไรตรงนั้นเหรอโอ้ยเขาล่าใคร เหมือนเขาจะเอาเรานะทุกคน ฉีดป้นสเปรย์สกินสวยมาก อุ้ยอ้าว อ่ะตื่นแม่เขาตีเฉย เหมือนต้องเหมือนงงกันหนึ่งกับตา อ้าวพ่อเขาพาลงห้องวี โอ้ my god จะหลุดไหมโอเคอีกนิดเดียวทุกคน เหมือนว่าคาวบอยเลือกที่จะมาช่วยเรานะครับแต่เหมือนว่า ไม่มีใครบล็อกแล้วก็โต้ก็โดนไปซึ่งโต้จะไปล้มที่ ไกลมาก ดีไหม ไปล้มที่ไกลๆเลยอะ ที่โต้ไปได้นะ โต้จะปัดเขา มาสิมาสิ โอ้ย ล้ม ล้มตรงนี้นะ ทุกคนโต้ว่าโต้ปิว โต้จะไม่ปิวใช่ไหม ต้องรอดไม่รอด ดูสิว่าจะมีคนมาช่วยไหมเพราะว่าตอนนี้ทุกคนบาดเจ็บกันหมดเลย เหมือนว่าใครปั่นนะ นักกายกรรมเหรอโอ้ยแต่เหมือนเพื่อนเพื่อนแต่เลือกที่ไปช่วยเพื่อนคนนั้นมากกว่าเพราะว่าน่าจะไม่ช่วยตัวไม่ได้ ต้องน่าตัวจะปิว ไม่ว่าน่าจะน่าหรอกน่าจะปิว ไม่น่าจะหรอกปิวเลย เขาถ่ายรูปทุกคน แชะ มุดดิน <laughs> มุดดิน ตามระเบียบ ไปดูเพื่อนกันทุกคน โอ้ my god โอ้ my god ล้มสองเลย คาวบอยจะไปล้มไหนมาดูกันคาวบอยเหมือนเขาจะจุดหรือเปล่า จุดเลยไหม ยังไง เขาปั่นแล้วจะจุดเลยหรือเปล่า ก็ปั่นแล้วเขาจะปุดเขาปั่นแล้วเขาจะจุดเลยหรือเปล่าหรือยังไงหรือว่ายังไม่เต็มยังไง เขาปั่นกัน ปั่นกันสุดชีวิตเลย เขาปั่นกันสุดชีวิตเลยทุกคน นักกิจกรรมกับคาวบอยล้มมาเลย เหมือนว่าเขาจะวาร์ปไปที่ไหน อุ๊ยเขาวาร์ปไปตรงนี้ทุกคน เขาเลือกที่จะอุ้มนักมายากรรมนะคะทุกคน เอ้ยนักกายกรรม นักมายากรรม นักมายากรรมซ่าน แต่เหมือนว่าต้นเรือจะไปฮิวคาวบอยนะครับทุกคน แล้วก็นักกายกรรมก็ ฮิว นักไม่ใช่ดิ นักกายกรรมก็นั่งอยู่ทุกคน ก็ ดูกันว่าเขาจะเลือกที่จะจุดเลยหรือเปล่าหรือว่า จะปั่นว่าเขาจะไปช่วย เหมือนว่าคาวบอยจะไปช่วย แล้วก็ คนที่ปั่นก็คือ คนที่ปั่นน่าจะเป็นต้นเรือที่ปั่นหรือเปล่า ต้นเรือปั่น ใช่ มาดามเล็ด แต่เหมือนว่านักกายกรรมจะไม่ใช่ดิแต่เหมือนว่าต้นเรือ ปั่นไปแล้วคาวบอยจะช่วยทันหรือเปล่า หรือว่ายังไง จะเสมอหรือว่าแพ้ดูกันดีกว่า หรือว่าชนะ ยังไง ยังไง ช่วยได้ครับผม แต่เหมือนว่าเขาเลือกที่จุดเลย จากนั้นคาวบอยก็โดดนะทุกคนคาวบอยนั่นก็น่าจะบินล่องลอยหรือเปล่า ยังไม่บินแต่ว่านักกายกรรมน่าจะบินนะครับ คาวบอยจะเอายังไง มันว่าไม่คาวบอยน่าจะปิวนะครับทุกคนเหมือนต้นกินนี้จะแพ้ทุกคน ตัวเรือฉันไอ้ตัวเรือรอทุกคนแต่ว่าคาวบอยไม่รอด <laughs> แพ้ตามระเบียบ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ก็กดติดตามด้วยนะบ๊ายบาย